มาบอกดวงชาววันศุกร์ค่ะ 26-31 สิงหาคม 2566 หรือว่า 2023 ใน 6 วันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาววันศุกร์ พยากรณ์ดวงชะตาแบบภาพรวม อาจจะตรงสำหรับบางคนนะคะ 26 สิงหาคมชาววันศุกร์ คุณได้ไพ่อัศวินดาบ อย่าใจร้อนนะคะวันนี้ คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำสิ่งใด ลงมือเลยนะคะ คุณชนะแน่นอน แค่ควบคุมอารมณ์ อย่าใจร้อน ถ้าใครมีคู่แข่งขันด้านการงานธุรกิจ หรือว่าความรัก คุณคือผู้ชนะนะคะ ชัยชนะเป็นของคุณ เพราะว่าคุณฉลาด มีความกล้าหาญ มีความมุ่งมั่น และคุณทำจริง อันนี้สำคัญ ไม่ว่าอะไรแค่คิดจะไม่สำเร็จ คุณกล้าคิดและก็กล้าทำ แล้วก็กล้าหาญ ชัยชนะจึงเป็นของคุณ มาถึงวันที่ 27 ค่ะ ชาววันศุกร์คุณได้ไพ่8เหรียญ คนที่ขยันในการทำมาหากินค่ะ มีความสามารถเฉพาะตัวที่โดดเด่น วันนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณก็จะตั้งใจมุ่งมั่นในสิ่งนั้น เงินทองก็หลั่งไหลมา วันนี้รายรับเพิ่มพูนต่อเนื่อง การเงินดีตลอดทั้งวันนะคะ มาถึงวันที่ 29 ค่ะ ขออภัยอีกครั้ง วันที่ 28 ชาววันศุกร์คุณได้ไพ่1ถ้วย ความรัก ความสุข ความสมหวัง ความเจริญเติบโตงอกงาม วันนี้จิตใจคุณมีความสุขนะคะ เพราะว่าความรักก็สมหวัง ได้พบรักใหม่ สิ่งที่คุณเริ่มต้นทำวันนี้ มันเจริญงอกงามไปเรื่อยๆ สิ่งที่คุณต้องการก็ได้มากกว่าที่คิด เป็นวันที่คุณได้รับสิ่งที่พึงพอใจ ถ้าความรักคนโสด ก็พบรักกับคนที่ถูกใจ คนมีคู่ครองเรือน คุณก็มีความสุขสมหวัง บางคนอาจจะได้บ้านใหม่ รถใหม่ ซื้อสิ่งของมีราคา มีสิ่งใหม่เข้ามาในชีวิตนะคะ เรียกว่าดีๆ หรือเป็นสิ่งที่คุณต้องการแล้วก็ได้อย่างนี้ค่ะ วันที่ 29 สิงหาคม ชาววันศุกร์คุณได้ไพ่9เหรียญ ทรัพย์สิน ที่ดิน มรดก มีมูลค่ามีราคาเพิ่มขึ้น ใครบางคนอาจได้รับมรดก หรือว่าทำธุรกิจ เดิมๆของครอบครัว หรือว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับบ้านที่ดิน งานตกแต่งบ้าน หรือทำมาค้าขายอยู่ที่บ้าน แล้วมีเงินมีทองมั่นคงอย่างนี้ค่ะ เป็นวันดีๆของชาววันศุกร์อีกวันหนึ่ง วันที่ 30 สิงหาคม คุณได้ไพ่ชาริออต การเดินทางอาจจะเหน็ดเหนื่อยอ่อนเพลีย แต่ก็ไปถึงเป้าหมาย ขอให้ระมัดระวังแล้วก็พักผ่อนให้เต็มที่แค่นั้นนะคะ อุปสรรคและปัญหาวันนี้คุณแก้ไขได้ ทั้งหมดค่ะ ชาริออต อัศวินผู้กล้าหาญ การเดินทางไกลประสบความสำเร็จนะคะ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ก็สำเร็จดี งานราชการทหารตำรวจก็เจริญก้าวหน้าดี มีอย่างเดียวคือ ให้ดูแลสุขภาพค่ะ แล้วก็ควบคุมอารมณ์ เราทุกคนจะมีด้านมืด ด้านสว่าง ถ้าคุณเลือกที่จะไปในด้านดี ชีวิตก็จะสว่าง ดีไปตลอดนะคะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จในด้านที่ดีงามค่ะ มาถึงวันที่ 31 ชาววันศุกร์ได้ไพ่6เหรียญ วันนี้ เป็นวันที่คุณจ่าย ทำบุญซื้อของฝาก หรือว่าลงทุน ซึ่งคุณก็คิดดีแล้ว เป็นไพ่ที่บอกถึงวันนี้คุณมีจิตใจที่ดี เผื่อแผ่ ทำบุญช่วยเหลือผู้อื่น สิ่งที่ทำนั้น ไม่เดือดร้อนทั้งตัวเองและผู้อื่น สัญลักษณ์มีตาช่างบอกว่า ได้คิดไตร่ตรองเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าสิ่งนี้ ไม่เกิดปัญหาทั้งตัวเองและก็ผู้อื่น การช่วยเหลือใคร คุณก็ไม่เดือดร้อน ก็ไม่ทำให้เขาเดือดร้อนอีก คิดไตร่ตรอง การลงทุนต่างๆก็คิดดีแล้ว ว่าเท่าไหร่พอดี ไม่มากไปไม่น้อยไป เหมือนทำทุกอย่างบนทางสายกลางค่ะวันนี้ ทั้งจิตใจของคุณและก็การกระทำ เป็นไปด้วยดีค่ะ ไม่แบบสุดโต่ง ไม่ดื้อ แต่ แนวพอดีพอดีอย่างนี้นะคะ พลังงานของชาววันศุกร์ ดีมากๆค่ะ ใน 6 วันนี้แม่หมอนำมาบอก เพื่อเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิต ในแต่ละวันของทุกคนนะคะ แม่หมออยากขอบคุณทุกการติดตาม ที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้แม่หมอนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ติชมมา ขอบคุณช่อง YouTube ที่ให้โอกาสสื่อสารไปสู่ผู้คนในโลกนี้ ได้รู้จักกัน ได้ส่งพลังงานดีๆถึงกัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ